วันนี้นะครับก็จะมีเหรียญ 2 บาทซีเกมส์ พ.ศ. 2528 มานำเสนอให้ชมนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความประเทศไทยนะครับ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความรัชกาลที่ 9 นะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความประเทศไทย ด้านขวาขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความรัชกาลที่ 9 นะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ สภาพสวยนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.3 กรัมนะครับ จำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญ 2 บาท ที่ระลึกกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 นะครับ พ.ศ. 2528 นะครับ นะครับ ลักษณะนะครับเหรียญหนานะครับ จับถนัดมือนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 13 นะครับ เป็นรูปหน้าจั่วตัดกับหลังคาทรงไทย อยู่บนห่วงวงกลม 6 ห่วงนะครับ วงกลม 6 ห่วงนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่นะครับนี่ครับ อยู่ในรูปแบบของวงกลมนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข 2 ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข 2 อาราบิกนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ใช้กล้องส่องขยายขึ้นมานะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นวงกลม 6 วงนะครับ ลักษณะของวงกลม 6 ห่วงนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่นะครับ อยู่ในรูปวงกลมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตัวเลข 2 ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข 2 อาราบิกนะครับ ด้านล่างนะครับ8ถึง17 ธันวาคม 2528 นะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ จำนวนการผลิตเยอะนะครับ ผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ กีฬาซีเกมส์นะครับ เป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างกลุ่มประเทศในเอเชียนะครับ เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในสมัยก่อนนะครับก็จะเรียกว่ากีฬาแหลมทองนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับมีฟันเฟืองนะครับ นี่ครับพลิกเหรียญมานะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับปกตินะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ5 ล้านเหรียญนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่9นะครับ ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญ2 บาท ที่ระลึก กีฬาซีเกมครั้งที่ 13 นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.3 กรัมนะครับ เหรียญ2 บาทซีเกมพ.ศ. 2528 นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอรายละเอียดของเหรียญกระสาบ ที่ระลึกนะครับ ให้ชมกันนะครับ มานำเสนอความสวยงามนะครับของเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับก็จะปกตินะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะผลิตออกมาเป็นพระเศียรตรงนะครับปกตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ